กรณีที่ มีการเอาภาพของนายทหารที่สนามบินสุวรรณภูมิแต่ว่าเขาแต่งชุดที่จะเตรียมตัวไปเมืองนอกเลยนะและประวินเนี่ยใช่ไหม ประวินบอกว่านี่แหละ ไปฉีดวัคซีนเข็มสาม
อืม
ไปฉีดไฟเซอร์นะค่าตั๋วเครื่องบินโอ้โหไปกลับตั้งเจ็ดหมื่นอย่างแพงเลย
อืม อืมอืม
นะเอาเงินหลวงไปทำนองนี้นะซึ่งตอนหลังองค์
ค่ะ ค่ะ
โฆษกกองทัพบกเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าเขาไปไอ้ฝึกโดดร่มทางยุทธวิธีซ้อมรบร่วมกับสหรัฐอเมริกาแล้วค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
อเมริกาออกให้หมดเลย
อเมริกาสนับสนุนแล้วนี่ไม่ใช่การแอบไปดอดไปมุบมิบไปนะคะ เพราะว่ากองทัพมีการแถลงข่าวก่อนหน้านั้นแล้วว่าเดี๋ยวจะมีการเดินทางไป
อ่า แล้วไม่เกี่ยวกับฉีดวัคซีนเพราะทหารที่ไปเนี่ยต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็มถึงจะไปได้
อ่า และไอ้ภาพของนายตำรวจที่ขับเฮลิคอปเตอร์แล้วบอกนี่ไงหลักฐานว่าไปฉีดไฟเซอร์ อันนั้นก็เท็จ
ฮะ
เพราะเดี๋ยวเขาจะจะมีการไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่เผยแพร่อีกที
คือ อันนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวกับอันนี้เลยจะเอามาโยงกัน
คนละเรื่อง อ๋อคนละเรื่องละราวเลย แต่ว่าพยายามเอามาโยงกัน แล้วบอกว่านี่ไงคือหลักฐานว่าเดินทางไปเพื่อฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ซึ่งมันไม่เป็นความจริง แต่อันนี้คือสองกรณีกันนะคะ แต่ทีนี้คนที่แชร์ข้อมูลนี้คือแหมเชื่อใครก็ไม่เชื่อ ไปเชื่อปวินชัชวาลพงษ์พันธ์ ซึ่งปวินเนี่ยเขาจะสร้างเรื่องปั้นน้ำเป็นตัวกี่ตัว เขาไม่เดือดร้อนเพราะเขาอยู่เมืองนอก
ครับ
แต่สำหรับคนที่แชร์ข้อมูลจากปวินไปแล้วแชร์แล้วไปด่าต่อเนี่ยรับผิดชอบค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะ ทางพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก มอบหมายให้พลเอกพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกทำหน้าที่แทนแจ้งความเอาผิดกับบุคคลที่นำภาพไปบิดเบือนค่ะ จนทำให้กองทัพเกิดความเสียหาย พร้อมให้พันเอกนครสมนวบุตรผู้อำนวยการกองคดีสำนักพระธรรมนูญทหารบก เข้าแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับบุคคลแรกทั้งหมด เก้า รายด้วยกันนะคะ มีการเผยแพร่ผ่านทาง Facebook และ Twitter แล้วก็บอกว่านี่เป็นเพียงแค่ล็อตแรกเท่านั้นยังมีตามมาอีกค่ะ
โอ้นี่ นะครับนี่ ผมนึกถึงนี่เลยคุณอนิยาสุภาษิตคำพังเพยไทย
ค่ะ ค่ะ
คบคนพาลพาลพาไปหาผิดไง ใช่ไหม
ค่ะ
คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลคบคนพาลคือคุณไปเชื่อคนแบบนี้ เขาก็พาคุณไปในสิ่งที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณอ่ะ
แล้วปวินก็ไม่ได้สนใจนะคะ นางก็ไปหาเรื่องอื่น
ก็จำคดีคดีอะไรที่ ท่านทูตหรืออะไรอะนะ
เออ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 ท่านทูตนฤทธิ์โรจน์
อ่า อ่านะ สุดท้ายเนี่ยประวินเทลูกเพจเลย
ใช่เพราะว่าเพราะท่านทูตบอกว่าคุณไปบอกให้ปวินมาขอโทษผมสิแล้วผมจะไม่ฟ้องร้อง
อืม อ่า
แล้วพอคนนั้นไปคุยกับปวินว่าช่วยหน่อยเถอะเพราะว่าตอนนี้กำลังจะเป็นคดีความปวินบอกว่า ไม่สนใจ